หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โหอะไรวุ่นวายเต็มไปหมดเลย ทุกคนภาพที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็คือ การรวมฝูงครั้งแรก ของเบต้านะครับ นี่นี่นี่ นี่เลียกันด้วยนี่ก็อย่างที่เห็นนะครับ กว่าจะแบบรวมฝูงกันได้เนี่ยไม่ง่ายเลย เพราะว่าช่วงแรกอะ่ะเราเนี่ยเครียดมากนะครับ พอเราเครียดอะ่ะหมาก็เครียดตาม <laughs> แล้วมันก็เลยกลายเป็นว่ามันก็เข้ากันไม่ได้สักทีนะครับ คือตัวที่ยากที่สุดอะก็คือเมอร์แต่ว่าอย่างที่ อี พี ที่แล้วว่าทุกคนก็เห็นแล้วว่าเขาเริ่มเล่นกันบ้างแล้วแต่ว่ามันมีอัปเดตล่าสุดคือ ผมเนี่ยลอง test ด้วยการปล่อยเมอร์ไปที่ที่นอนเขาเลย แล้วก็ปล่อยเบต้าไปด้วย แล้วปรากฏว่าเขาอ่ะก็ไปเล่นกันบนที่นอนทุกคนโคตรน่ารักเลย ซึ่งมันเป็น moment ที่ใจฟูจริงๆนะ เพราะว่าเออกว่าเราจะทำได้อ่ะ จึง เออการเป็นหมามันก็หนุกเหมือนกันนะเนี่ยเมอเหมือนแบบปลดล็อกอะไรบางอย่างในตัวเองอ่ะ เหมือนเพิ่งรู้ว่าเฮ้ย ส่วนหนึ่งของฉันเคยเป็นหมานี่หว่าอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็เลยกะว่าจะพาหมาทั้งหมดบ้าน <laughs> ชิ้น หมาหมดบ้านนะไปที่อ่างเก็บน้ำทรายทองมันต้องเที่ยวเฉพาะช่วงเวลาที่แบบน้ำมันลดอะพอน้ำมันลดมันจะเจอธารน้ำถ้าเกิดน้ำมันขึ้นเนี่ยมันก็จะลงไม่ได้อะไรเงี้ยเราไปมาหลายรอบไม่เคยได้สักทีแต่ว่าส้มบอกว่าตอนนี้น้ำลงแล้วก็เลยแบบเออถ้างั้นก็โอกาสดีสิ่งที่เรายังไม่รู้ก็คือปกติอะเวลาเบต้าเขาอยู่กับเมอร์เขาจะอยู่ตอนคืนเป็นหนึ่งต่อหนึ่งเขาก็จะเล่นกันสนุกเลยแต่ว่าบางทีเวลาเมอร์มีฝูงอะเมอร์จะแอบแพ็กกับฝูงตัวเองนิดนึงเออเราก็เลยไม่แน่ใจว่าแบบการพาพวกเขาไปครั้งเนี้ยเขาจะแบ่งฝูงแบ่งฝ่ายหรือว่าตัวไหนเล่นด้วยกันยังไงบ้างนะทุกคน คนอาจจะตกใจว่า ขนาดตัวเบเริ่มเทิมเลย ใหญ่มาก สนิมทำไมนั่งห่างจังเลยอะลูก ฮะ สนิมเธอมาใกล้ๆหน่อยได้ไหมนี่ รวมฝูงกัน สนิมนั่งห่างไปปะ สนิมเธอมาใกล้ๆหน่อยมา ชื่อสนิมมั้งเนี่ยตัวเนี้ย อ่ะลองขึ้นดูดิ อยู่เฉยๆอย่าไปเบียดเขา ไปละไปละ เฮ้ยดูด้านหลังดิ บรรยากาศโคตรสวย อันนี้เราแวะมามาฉี่ก่อนนะทุกคนเพราะว่าตรงที่เราอยากไปกันนะมันเป็นอันนี้ใช่ไหมส้มมันเป็น
ไม่ลงไปได้นี่ไง
ธารน้ำไหลเหรอ
ไม่รู้ว่ายังไหลอยู่เปล่า เรามาเราไม่เคยไหลเลย
แต่ฝนก็เริ่มมาแล้วแหละตอนเนี้ย นี่อันนี้ก็เป็นเบต้า ร่วมฝูงกับเขา เออ อันนี้ก็พี่ชิ้น
ชิ้นทำอะไรอะชิ้น
ชิ้นนั่งชิลอยู่ครับ นี่พี่เมอร์มากับฝูงไม่ใช่น้องแล้วนะเป็นพี่เมอร์แล้วนะเนี่ย เออ การ์เด้นนี่การ์เด้น
โดดเดินลงน้ำแน่เลย ดูจากทรงแล้ว
กินหญ้า นี่อย่างแอคอะโอ้โหโอ้โห
เบต้า
นวลนวลไปทางนู้นนวล
เอ้ย ครบแล้ว ครบแล้ว
โอเคทุกคนถ้าทุกคนเลี้ยงสัตว์อ่ะก็น่าจะรู้ดีใช่ไหมว่าถ้าใครเลี้ยงสัตว์เนี่ยจากเสื้อธรรมดาก็จะกลายเป็นเสื้อขนสัตว์ใช่ไหมบางทีเราก็รับได้แต่ว่าบางทีเราก็ต้องออกไปข้างนอกเราต้องออกไปเจอผู้คนไปประชุมไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยยิ่งเลี้ยงเบต้าเนี่ยครับมันกลายเป็นเสื้อขนสัตว์แบบแท้จริงทั้งตัวไปแล้วอ่ะเราต้องคอยมากิ้งขนใช่ไหมแต่ทีเนี้ยมันมีเทคโนโลยีใหม่น้ำยาปรับผ้านุ่มไฟลายเนี่ยเขาออกผลิตภัณฑ์ใหม่มา มันเป็นแบบนี้ครับ คือรอบนี้น้ำยาปรับผ้านุ่มไฟลายพรีเมียมซอฟเขาทำมาเพื่อคนรักสัตว์เลยเพราะว่ามันทำให้เสื้อที่ซักเสร็จแล้วเนี่ยนอกจากจะนุ่มหอมละมุนแล้วใช่ไหมมันยังทำให้ขนสัตว์เกาะน้อยลงเขาเรียกว่าแก้ถูกจุดมากเลยนะซึ่งไฟลายปรับผ้านุ่มพรีเมียมซอฟตอนนี้มีสองกลิ่นครับกลิ่น Richy Touch ที่หอมละมุนอ่อนโยนกลิ่น Fluffy Love หอมนุ่มนวลน่ารักครับเป็นมิตรกับสัตว์เลี้ยง กลิ่นหอมยาวนาน สิบสี่ วัน พร้อมลดกลิ่นอับชื้น มี milk protein ที่ช่วยให้ผ้าฟูขึ้นนุ่ม สอง เท่า ด้วยเทคโนโลยีที่ลดไฟฟ้าสถิต ช่วยลดขนสัตว์ติดผ้า เดี๋ยวเรามาลอง test กันครับว่าหลังจากซักเสื้อตัวนี้แล้วอ่ะขนเบต้าจะติดอยู่หรือเปล่าครับ เอาให้เต็ม เอาให้ติดเสื้ออ่ะอ่ะไป โอเคขนกำลังผัดดี นี่ทุกคนอ่ะให้ดูเรียวๆเลยนะ นี่อ่ะดูเรียวๆผมว่าเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือไม่ติดเลยแต่ว่าผมว่าอันนี้สีเสื้อกับสีขนนะมันคล้ายกันนิดเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะลองกับมือน้องมือน้องมือ น้องมือมาอ่าโอเคน้องมือก็กำลังขนร่วงเนี่ยขนผัดอีกทีนะครับ อ่ะโอเค อ่ะไป เนี่ยแบบเรียวๆนะทุกคนนี่อ่ะก็จะมี ก็จะมีติดอยู่นะครับแต่ว่ามัน ติดน้อยลงเยอะมากสำหรับผมนะ แล้วก็มันปัดออกได้เลยจากเมื่อก่อนต้องเอาที่รูดขนน่ะมารีดๆอย่างนั้นน่ะเพราะมันไม่ออกใช่ไหมแต่ว่าอันเนี้ย จบนี่ครับผมว่าเทคโนโลยีเขาเจ๋งมากจริงๆทุกคนอยากให้ไปลองนะ เดี๋ยวจุดต่อไปเราจะไปกันที่ไอ้ที่มันเป็นคลองอ่ะ แต่เราก็ไม่รู้ว่า ตอนนี้น้ำมันล้นหรือยัง เพราะว่าเราดูใน reference มาคือโคตรสวยเลย แต่ว่าเราเคยมารอบนึงน้ำก็คือท่วมนะครับ ก็ก็กลัวว่าจะท่วมอีกเหมือนกัน ก็เดี๋ยวลองขับไปดูฝั่งโน้นนะครับ เมื่อกี้เราถ่ายรูปรวมกันเป็นที่เรียบร้อยละ เมอ เมอ เมอชอบไหมโอ้โหยิ้มยิ้ม
ถามแมว ถามแมวน่ะนะ
แมวมันชอบว่ะ
ตรงขวานี่มั้งไม่เคยไปเหมือนกัน น่าจะล้อขวา
ไปครับ มั่วครับ เอ้ย เดี๋ยว
มันลงเอง
ลงไปแล้วเบต้าลงต่อไม่รอแล้วนะ ส่วนแก๊งหมาพันทางนั้น เขาจะลงหรือเปล่า นี่นี่นี่ เจอเอ้ยเอ้ยสนิมอยากลงวะ สนิมอยากลงน้ำวะ เบต้าเล่นไม่รอใครเลยนะ ตอนนี้ฝนตกเป็นที่เรียบร้อยละ ก็ถือว่า มาเสพธรรมชาติพาหมามาเล่นน้ำฝนมั้ง แต่สนิมเวลามาเขาค่อนข้าง ควบคุม อารมณ์อะไรไม่ได้เลยเท่าไหร่อะครับ ก็ จะมีความสวิงสวิงนิดนึง อาจจะต้องดูสนิมเป็นพิเศษ เล่นน้ำแบบชาวล็อก
ชาวล็อก ใหม่ ใครอ่ะ พี่เขาคือใคร งง งง งงเลยหมาตัวนี้ใครวะ ไม่คุ้นเลย ไม่ใช่หมาที่บ้านดีกว่า ใครอ่ะ ใครอ่ะเบต้า
นวล โอ้โห นวลกับ เด็กฝึกงาน คุณนายคาร่าคือกรี๊ดถูกใจมากเพราะว่ามีผู้ชายจูงอยู่นะครับ แล้วก็ เขาพาผู้ชายเข้าป่าไปแล้ว
<laughs> อ้าวนวลเจอหนุ่มเหรอ โอ้ เจอหนุ่ม
โดนหนุ่มจีบ สเปคพี่นวล
ไปไปไป
ไปลำธารไหมครับ
ไปไปลำธารกันดีกว่าปะก่อนฝนจะลงหนัก รับรู้ชะตากรรมตัวเองวันนี้ละก็เลยเปลี่ยนเสื้อละ สีขาวไม่ไหวจริง
โอ้โห จะถึงไหมเนี่ย
เดินสามเก้า ไปไปฮัมฮัมฮัมเบต้า ไป ไปเลยลุก ไป ไปเลย
นี่ทุกคนเราคิดว่าเราจะลงตรงนี้นะ ตรงนี้มันมัน เราจะว่ายข้ามไปได้ไหมหรือยังไงได้บ้างวะ เบต้านำไปหน่อยลูกพ่ออยากไปตรงนู้นพ่ออยากไปตรงนู้นตรงนั้นมันมีน้ำตกอยู่อ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่จอยว่า เดินได้เดินได้
อ๋อ โอเคครับ
ไปลูกไปเราไปเช็คเราไปเป็นสายแบบ เป็นสาย scout location หาไปดูก่อนว่าน้ำตกเป็นไง ไปเบต้านำไปเลย ตรงนู้นพ่อ นี่ ไปหาน้ำตกเจอหรือเปล่านะ ไป อุ้ยตรงนี้ใสมากส้ม โอ้ทุกคนนี่ใสมากน้ำใสมาก แล้วก็มีแมงปอมีปลาเต็มเลย อุ้ยชอบมากเลยโอ้โหชอบมาก ดำน้ำดำน้ำโชว์ดำน้ำโชว์ดำชิว นี่เราถึงน้ำตกกันแล้วเบต้าเย้ เย้เราถึงน้ำตกกันแล้ว วู้ เย้โอ้โหนี่ยังสวยครับ เดี๋ยวต้องพาพวกพี่ๆมาให้ได้นะ นี่ เบต้าชอบไหมครับเดี๋ยวเราไปดูนู้นต่อกันต่อปะ ไอ้ โอ้ยบรรยากาศดีมาก ทุกคน ใจฟูอ่ะ นี่เรามาถึงน้ำตกกันแล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูทางกันเสร็จใช่ไหมเราก็จะ พาเพื่อนๆของเรามาละเพราะว่า โอเคทางปลอดภัย อะไรแบบนี้ เราต้องให้หมาน้ำมาเป็นคนตรวจสอบนะครับ ไอ้นี่กลัวน้ำตก ถอยหลัง นี่มาเลยข้ามได้ลูก ว้าว โอเคปลอดภัยดีเราไปได้ ปลอดภัยดีเราไปได้ เราไปได้ โอ้โหไหลไปตามน้ำเลยไม่ต้องว่ายเลย นี่อย่างเฟี้ยว
โอ้โทรศัพท์
เอาอีกยะตกอีกยะ ไม่เป็นไร คือที่นครนายกอ่ะ น้ำมันมาเป็นระลอกระลอกอุ้ยไปกับแม่ไปกับแม่ น่ารัก
ไปไปตั้งไหน ไปดิ ไม่ใช่ ไปทางนู้น
โอ้พาแม่กลับมาเหรอเบต้า
พาแม่กลับมาหรือแม่มันพากลับมา น้ำไม่พูดเย็นเลย
โอ้หนาวจริง น้องไปไหน เบต้าไปไหนงงอะไรอ่ะ น้องงงเหรอเบต้า โอ้โห ครับ ดูสภาพ <laughs> สภาพแต่ละคน เนี่ยมีเด็ก happy พระเจ้าบอกว่าวันนี้ไม่มี conflict เกินไป
อะไรนะ
พระเจ้าบอกวันนี้มันไม่มี conflict เลยจัดมาให้หน่อย
แล้วดูแว่นมึงดิ
โอ้โห ไม่น่าใส่เลยตอนนี้
เย็นดีเหมือนกันนะ ฝน
เย็นดี
ตอนเราขับมามันราบรื่นเกินไป
ไม่ได้ไม่ได้ตากฝนมานานเท่าไหร่ครับเฮ้ยอันนี้เราขับมอเตอร์ไซค์ใช่ไหม
ขับมอเตอร์ไซค์ฮะ
ก็เลย
ชิลๆเลยพี่ แต่ว่าเหมือน
นี่วันนี้นั่งรถยนต์มายังตากฝนอยู่
เหมือนเหมือนที่พี่ตุลบอกว่าชีวิตเราไม่มี conflict เกินไป วันนี้เราขับมาราบรื่นมาก
เออนั่นแหละฝนก็เลยจัดให้ห่าใหญ่ เนี่ยหมาจรตัวเนี้ย เขาตากฝนทุกคนน่าสงสารเนี่ย ฮะ หืม โหน่าสงสารจังเลยอ่ะ หืม ทำไมมายืนตากฝนตรงนี้ล่ะไปหลบฝนไปลูกไปไปหลบฝนกับพี่เขานู่นไป ไปหลบฝนไป ไปหลบใต้ต้นไม้ก็ได้ไป โอ้ยทุกคนดูดิความน่าสงสารของหมาจรเห็นไหม นี่ถ้าเกิดใครอยากรับเลี้ยงน้องนะครับติดต่อเรามาได้นะเราบอกพิกัดได้นะครับ คือเนี่ย การเป็นหมาจรนอกจากจะต้องตากฝนแล้วลองคิดดูเวลาเขา เวลาเขาอากาศร้อนๆเขาต้องหากินน้ำก็ต้องกินตามน้ำขังอะไรอย่างเงี้ยเวลาเขาจะหลบฟ้าร้องเขาก็ต้องแอบในท่ออะไรเงี้ยชีวิตการเป็นหมาจรมัน มันลำบากมากนะทุกคนโดยเฉพาะเวลาฝน เนาะ แล้วเนี่ยเพิ่งเกิดมาเพิ่งเป็นแบบเบบีอะประมาณน่าจะประมาณ ขวบ ได้ น่ารักมากเลยเนี่ยนิสัยน่ารักไม่รู้ว่าโดนปล่อยด้วยหรือเปล่าเนี่ย
มันดูมันดูเชื่องมากเลยแล้วก็
เออมันดูเชื่องอ่ะมันดูไม่
อยู่กับตัวอื่นได้อะ
ฮะ โอ้ย
ทำหน้าดิ
ติดต่อ inbox มาได้นะ เราจะ บอกพิกัดให้นะครับ น่ารักนะทุกคนเนี่ยนิสัยน่ารักมากคือหมาจรนะถ้าคุยกับเขาดีๆอ่ะ เขาตามหมดอ่ะทุกคน ไป นี่ตามมา ทุกคน เปลี่ยนคอนเทนต์ เดี๋ยว กลายเป็นเล่นน้ำกับ เล่นน้ำฝนกับหมาแล้วกันนะ เพราะว่า ฝนน่าจะไม่หยุดแล้วครับ ก็นั่นแหละไม่เป็นไร เขาออกมาทั้งทีก็ให้เขาได้ได้เล่นไปเลย ได้เจอธรรมชาติไปเลย ลุยครับไป อ่ะใครอยากลงบ้าง เบอร์ก้าลงเปล่า ว้าว อ่ะใครลงบ้าง ไม่มีเลย เดี๋ยวเราไปตรงนู้นกัน เราต้องไปตรงน้ำตก <laughs> ไปเลย โอ้นวลเก่งมาก adventure มาก มาเลย เดี๋ยวจะพาไปน้ำตก นวลนวล
มาลงมาลง มาแล้วหนีมาแล้ว กระเด็น เล่นเก่งมากก็ดูว่ายน้ำน่ารักว่ะ
นวลนะสู้ๆ เอ้ยด่างมาด้วยบัวมาด้วย ด่างมาเลยลูกมาเลย โอ้ยน่าสงสารว่า ไอ้ด่างมาด้วยอ่ะ
โอนตามมา ด่างบอกตรงนี้วิ่งได้
อ้าว <laughs> ด่างรู้ทางนี่หว่า
เบต้าจอยอยู่ตัวเดียว ไม่ไม่
โอเคนี่ครับ เรามารวมกันแล้วเรามี น้องจอนมาด้วยนะครับ นี่ลูกชิ้นคิวผม
แรง เฮ้ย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 
นี่คือภาพรวมนะทุกคนตอนนี้ หนิมไหวไหมลูก
คอยดู ถ้ารถไม่เต็มนี่จะหิ้วกลับบ้านนะเนี่ย
เอออยากเอากลับบ้านมากเลย
บ้านเนาะ
อยู่ดีเนี่ยมาด้วยเฉยเลย ไปได้ปะวะ มีอยู่ตัวเดียวที่ enjoy สุดนะทุกคนนี่ ถ่ายรูปรวมไว้หน่อยได้ไหมแล้วว่าตัวให้ติดตัวนี้ด้วย
ได้ครับ
ถ่ายรูปรวมกันดีกว่า
ยิ้มหน่อย
โอเคเอาละครับหนึ่งสองสามยิ้ม
Appalachian sunrise meets my skin. Even with my eyes still closed, I can feel it coming in. Golden, golden, I'll follow only golden, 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 golden things.
โอ้โห ดูมันตัวพี่ยอดฮะมันตัวพี่ยอดเออเนี่ยอยากเอากลับบ้านมากเลย
Miles in spring,
ดูดิ
rainbow trout
ไปลูกถึงเวลากลับแล้วไปไป
golden, I follow only golden.
โอ้ไปเดียว
เดี๋ยวไปรอเดี๋ยวไปรอรับตรงทางขึ้น
ก็อาจจะไม่ได้เห็นหมาวิ่งก็ได้เห็นอะไรแบบ adventure ที่ไม่เคยทำมาก่อนนะครับแต่ว่าก็สนุกดีแล้วก็หมาค่อนข้างรวมฝูงเป็นหนึ่งละ ไปตรงเบต้าก็เล่นด้วยกันไว้ถ้าเกิดฝนไม่ตกเดี๋ยวมาใหม่อีกรอบหนึ่งดีกว่า น่าสงสารมากเลยเนี่ยไปลูกไป ภาพที่แบบ
ทุลักทุเล ว้าวว้าว
ยอดว่ะเหมือนทหารเลยอะ เก่งมากทุกคนเก่งมากหมาก็เก่งคนก็เก่ง
โอ้ยครับหนีเจอแล้วเจอเจอทางบกแล้ว
เอ้ยมีโกลเด้นสองตัวอยากเล่นน้ำต่อวะ
Miles in spring,
พี่นกยูงดังด้วย
hummingbird wing, golden, I follow only golden.
สนุกดีเหมือนกันนะ
ไอเบต้ามันสนุกอยู่ตัวเดียว
นู่นไอเบต้าแล้วก็ไอนี่อะไรเนี่ยเบตี้เหรอ
บอลเลอร์
ตอนนี้คือนกยุงแววก็กำลังเช็ดตัวหมาแล้วก็เอาขึ้นรถกัน แล้วตัดภาพไปด่านดูดิ โอ้ย
เอาเอาไปหาบ้านไหมพี่
เออสงสารมันอะ
ก่อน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  ว่าทำไมข้างบน
มันเอาไปไว้บ้านถูกกันได้ คือมันหนาวแล้วอ่ะสั่งแล้ว ด่างเอ้ยทำไมทำตัวน่าสงสารจังอะโดนปล่อยใช่ไหม โหสั่นด้วย
มันหนาวอะพี่
Quick step over splinters of the
ไปหาบ้านกันดีกว่า พี่หาบ้านให้ ไปหาบ้านกันเนาะ ไปดูเด็กกันก่อน เด็กอยู่เลยฟันเข่าจั่วเลยเนี่ย ผม ใจแข็งไม่พออ่ะผมกะว่าเดี๋ยวเอาด่างกลับบ้านดีกว่า เพราะว่าเขามาฝากเนื้อกับฝากตัวกับเราเกินอ่ะแล้วก็คือภาพที่เห็นคือน่าสงสารมากเลยมันเป็นภาพแบบ คือด่างกำลัง นั่งรอตากฝนเปียกฝนแล้วก็ ในขณะที่ background เป็นหมาที่กำลังเช็ดตัวอะไรอย่างเงี้ยเป็นหมาที่มีบ้าพูดง่ายๆว่าเป็นหมาเราอ่ะเออถูกดูแลอะไรอย่างเงี้ยแต่ในขณะเดียวกันด่างคือแบบนั่งตากฝนอ่ะเออ เราไม่ไหวจริงวะ ไป
แล้วก็ขยับ
โดนหนิมแกล้งแน่
โอ้เปียกพื้น
มันจะแสดงบอกว่าแมว
กลัวจะดื้อ
ไม่ใช่แบบพอพอไปถึงพอไอตัวแห้งปุ๊บอ้า
แต่ แต่ตอนนั้นมันอยู่เป็นนะมันเดินหลบหลังคนอะแล้วมันพยายามพยายามหาฝูงอยู่อะฝูงคนฝูงหมา
มันไม่ใช่หมาป่า ใช่ มันพยายามแปะ
นะ
แต่คนนั้นไม่มี
ไม่มี
ดูไม่มีเห็บด้วยนะ แล้วไม่รู้จะอยู่ทางไหนเนี่ยโดนปล่อยเหรอ มายังไงเล่าให้ฟังหน่อย มายังไงลูกโอ้หนาว
หนาวอ่ะลูก ชื่ออะไรดีอะ
โอริโอ
โอริโอ
นิ้ว
อ้าวพี่แววชื่ออะไร
อีกคราวที่แล้วก็
คิดไม่ออก
เอาชื่ออะไรดี
อ่างเก็บน้ำ
อ่างเก็บน้ำ
สามพยางค์เฉย
ไอตัวป่วน
ไปไหนไม่ได้เลยอ่ะ
เล่นมันอยู่คนเดียวโคตรหนุกอ่ะ
มันไปไหนไม่ได้เลยอ่ะ
นี่เบาะแรกแล้วเบาะที่สองดูนี่ เอ๊ะใครวะ โอเคทุกคนตอนนี้เราก็เปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่เสื้อตัวใหม่ของเราก็ หอมน้ำยาปรับผ้านุ่ม Fineline พรีเมียมซอฟต์นะทุกคนก็ใช้แล้วขนไม่ติดเสื้อผ้านะทุกคนมันเหมาะกับคนเลี้ยงหมาจริงๆเว้ยทุกคนไปหามาลองกันได้นะครับ คุณพ่อบุญธรรมวัวนม เรากำลังอุ้มน้องวัวอยู่นะครับ น่าเอ็นดูแต่ว่าน้องเหมือนไม่สบายเลยทุกคนแต่ว่า
วัวหนึ่งวัวสอง
มันหนาวหรือเปล่า
มันอาจจะหนาว ข้างหลังก็เรียบร้อยหมดแล้วนะครับเดี๋ยวเรากลับกันดีกว่านะ
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรที่นี่ปลอดภัย
ไอ้หนิม
ลาบลาบจัมโบ้ให้น้องไปบ้านเร็วๆด้วย
นมกล่องมานี่มา มานี่อ่ะชื่อนมกล่องนะเดี๋ยวหนูชื่อนมกล่องนะลูกเออไอเด็กน้อยนมกล่อง
ไม่กล้าเข้ามา เจียมเนื้อเจียมตัวสุดๆ
มันไม่ยอมเดิน มันน่าจะกลัวมากอ่ะ แก๊งวัยรุ่นฟันน้ำนม อยู่เป็นของแท้